อลิอันอยุธยาจัดกิจกรรมวันครอบครัวครั้งยิ่งใหญ่ประจำปี Family Day 2014 พิเศษสุดสำหรับปีนี้ ทางอลิอันได้นำน้องๆจากมูลนิธิเพื่อการพัฒนาเด็กศูนย์ดวงแข ไปเปิดประสบการณ์ความสนุกกับอลิอันอยุธยาด้วย โดยมีพนักงานอาสาสมัครเป็นพี่เลี้ยง พร้อมให้การดูแลอย่างใกล้ชิด ประสบการณ์ดีๆ แบบนี้จะขาดผู้ใหญ่ใจดีไปไม่ได้ ไปฟังกันเลยค่ะ
Today we're celebrating Allianz Ayutthaya's 10th year of the Family Day 2014.
ค่ะ วันนี้นะคะเรามาร่วมฉลองวันแห่งครอบครัวของ Allianz อยุธยากันค่ะ เราเรียกว่า Allianz อยุธยา Family Day นะคะ เราจัดมามากกว่า 10 ปีแล้วค่ะ
This is an opportunity for us to thank the families and friends of all the policyholders of Allianz Ayudhya, and we do this every year with a great success.
เป็นโอกาสนะคะที่ Allianz อยุธยาเนี่ยจะได้แสดงความขอบคุณนะคะ ให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็ญาติสนิทมิตรสหาย แล้วก็คนในครอบครัวของลูกค้าทุกๆท่านค่ะ
We have more than 5,000 people joining us today, but included we also have 50 children, underprivileged kids that have a chance to enjoy the day, and there's 25 volunteers from Allianz Ayudhya looking after them.
ค่ะวันนี้นะคะเรามีลูกค้าแล้วก็ครอบครัวของลูกค้าเนี่ยมาร่วมงานกับเรามากกว่า 5,000 คนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือว่าเรามีเด็กนะคะจากมูลนิธิบ้านดวงแขนมาอีก 50 ท่านนะคะ แล้วก็มีพนักงานของ Allianz อยุธยานั้นเนี่ยมาเป็นอาสาสมัครดูแลน้องๆ 50 ท่านนี้อีก 25 คนค่ะ
I think this can be a great day, it's been a great start, and I think we really appreciate all our policyholders sharing the day with us today.
ค่ะถือว่าเป็นการเริ่มต้นวันที่ดีนะคะ แล้วก็สวยงาม หวังว่าทุกๆคนจะมีความสุขกันกับวันนี้ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมพบกับกิจกรรมดีๆ เพื่อสังคมกันใหม่อาทิตย์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณอาริอันอยุธยาที่พาพวกเรามาเที่ยว ขอบคุณครับ
เย้